ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามา เรียนรู้กับการใช้งานโปรแกรม Photoshop นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับการใช้งาน Photoshop เลยนะครับ เรามาตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยนะครับ ลำดับแรกนะครับให้เราทำการ เปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับ ส่วนโปรแกรม Photoshop ที่เราจะใช้สอนในวันนี้นะครับ เป็นโปรแกรม Photoshop ซี เอส ห้า นะครับ อาจจะมีหน้าตาคล้ายๆกันกับเวอร์ชันอื่นนะครับ มีเครื่องมือมีเมนูอะไรคล้ายๆกันหมดนะครับ เมื่อเราทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการ สร้างไฟล์มาก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นพื้นฐานก่อนนะครับ ให้เราสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมา วิธีการสร้างนะครับ ให้เราทำการ ใช้เมาส์นี่นะครับ เลื่อนไปที่เมนูไฟล์ กดที่เมนูไฟล์ครับ แล้วกดที่ New เสร็จแล้วนะครับ จะได้หน้าต่างมาแบบนี้ขนาดกำหนดตามความต้องการเลยครับ หรือว่า อยากเอาจะแบบที่มีสำเร็จให้ในระบบคือ International Paper นะครับ จะมี เอ สี่ ถ้าเราอยากจะได้เป็นกระดาษก็พวกนี้นะครับ กดออกไปเอาขนาดเท่าไหร่ สมมติ แต่ไม่ต้องการในรูปแบบของกระดาษนะครับ จะกำหนดเองเอาขนาดเท่าไหร่ไปที่ ต้องเปลี่ยนใหม่ก่อนนะครับ เมื่อกี้เป็น International Paper อยู่ให้เราเป็น Custom นะครับ ถ้าเราจะกำหนดเองนะครับ เสร็จแล้วในส่วนของ ตรงนี้นะครับ หน่วยของมันให้ตั้งเป็นพิกเซล แล้วก็ตรงนี้นะครับ resolution ตรงนี้ก็คือความละเอียดนะครับ ขอปรับเป็นน้อยๆก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเครื่องมันจะกระตุก ใส่สักเจ็ดสิบสองแล้วกันนะครับ เอาสักแปดร้อยคูณแปดร้อยนะครับ อ่าตรงหัวตรงนี้อย่าเพิ่งกำหนดก็ได้ รอกำหนดตอนบันทึก เสร็จแล้วกดโอเคเลยครับ ก็จะได้ไฟล์งานออกมา แบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องมือ ของการทำงานทั้งหมดเลย เป็นเครื่องมือ ในการใช้งานอะไรเราต้องมากดเครื่องมือฝั่งนี้ กดได้ทั้งหมด ตรงนี้นะครับเป็นแถบเมนูของโปรแกรม ตรงนี้ก็คือรายละเอียดของเครื่องมือ กดเข้าไปก็จะมีปรับแต่งอะไร ก็จะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วในส่วนของ สีตรงนี้ รายละเอียดสีตรงนี้ สามารถกดเลือกได้ เนี่ยเลือกสีจะเอาแบบไหนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ ในส่วนของตรงนี้ ก็คือเป็น พูดง่ายๆก็น่าจะเป็นหัวใจหลักของโปรแกรมนี้นะครับ มัน ต้อง รู้ครับตรงนี้พอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆแล้วกันครับ ครับลำดับแรก จะสอนเกี่ยวกับการตัดต่อรูปก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ได้งานเปล่าแล้วจะเอารูปมาใส่ใส่ยังไง ให้ไปเปิดรูปขึ้นมาโดยไปที่ไฟล์ Open นะครับ แล้วไปเลือกรูปมานะครับ จะเอารูปไหน สมมติว่าจะเอารูปนี้แล้วกันนะครับ กดลงไปเลยแล้วดับเบิลคลิกเลย ก็จะได้รูปใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะอยู่ในส่วนของคนละไฟล์แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ไฟล์เดียวกันนะครับ สังเกตใน ซี เอส ห้า จะเป็นแบบนี้ครับ แต่ละไฟล์แต่ละไฟล์จะเรียงไปเรื่อยๆนี่ ต่อมาจะทำการตัดเอาเฉพาะในส่วนของ คน จะตัดเอาเฉพาะในส่วนของคนนะครับ ใช้เครื่องมือ อะไรนี่ใช้เลโซ่ดีกว่านะครับ เพราะว่ากำหนดได้ เครื่องมือที่ใช้ในการตัดก็จะมีอยู่ สองตัว ก็คือ Marquee ตัวนี้กับ Lasso ตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ก็สามารถกำหนดได้ จะเอารูปแบบไหนเป็นเหลี่ยมเป็นโค้งได้ หรือว่าแบบนี้ แต่ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่าสามารถปรับได้ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าจะตัดให้มันเนียน ก็คือต้องกำหนดความฟุ้งกระจาย feather ตรงนี้นะครับ ใส่สักประมาณสาม ฟุ้งกระจายยังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยดูผลกัน ตัดอันนี้แบบฟุ้งกระจายก่อนนะครับ ตัด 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 ขอตัดแบบลวกๆก่อนแล้วกันนะครับ เส้นต้องจุดกันนะครับ เป็นเลโซ่ เมื่อติดเสร็จแล้วจะลากไปใส่ในส่วนของตรงนี้ กดตรงนี้เลยก็ได้ ไอ้ต้องต้องต้องใช้เครื่องมือในการ move tool นะครับ จับลากเข้าไป เราจะมองไม่เห็นไฟล์นี้ ถ้าเราก็สามารถจับลากใส่ได้เหมือนกัน แต่เรา ถ้าเราอยากจะทำให้มันเห็นชัดขึ้น เราก็ต้องดึงไฟล์นี้ออกมา ก็คือเมาส์คลิกค้างไว้ที่ไฟล์ของเราตัด แล้วก็ดึงมันออกมาข้างนอก แล้วก็ปล่อยนะครับ เสร็จแล้วจะมองเห็นภาพง่ายขึ้นใช่ไหมครับ เสร็จแล้วใช้ move tool ตัวนี้นะครับ จับในตรงที่เรา select เอที่เรา select นะครับ ที่เราใช้เครื่องมือ select select ไว้ แล้วก็ ปล่อยลงไป ได้ภาพมาแล้วภาพนี้ไม่ต้องการแล้วกดปิดไป เสร็จแล้วเมื่อได้ภาพนี้ขึ้นมาภาพใหญ่เกินไปจะย่อให้มันเล็กลงย่อยังไง วิธีการย่อนะครับกด Ctrl T อ่าเมื่อกด Ctrl T เสร็จแล้วจับเลื่อนเอามุมนะครับ จะได้ย่อขยายง่าย จะย่อให้มัน อ่ามีความสมดุลกันย่อยังไง ก็คือต้องกดชิปค้างไว้นะครับกดชิปค้างไว้แล้วก็ทำการกดปุ่มย่อแล้วกดย่อลงมานะครับ อ่าเมื่อมันสุดแล้วจับยกขึ้นไปคืน แล้วก็ย่อลงมาเองนะครับให้มันได้สัดส่วน ยกขึ้นไปคืนนะครับ แล้วก็ย่อลงมา สังเกตเห็นว่าภาพนี้มีความละเอียดมากเลยนะครับเพราะว่า ใช้กล้องที่มี ความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ สังเกตเห็นว่านะครับภาพที่เราถ่ายในกล้องโทรศัพท์ ความละเอียด เวลาขยายให้มันใหญ่มากขึ้นนะครับมันจะมีการแตกเกิดขึ้นนะครับอันนี้มันก็ เกี่ยวกับ เมื่อเราตัดมาแล้วนะครับได้แบบนี้ไฟล์ที่เรา เราจะทำการ ลบ ในส่วนของที่เราไม่ต้องการออกไป วิธีการลบนะครับ ใช้ยางลบตัวนี้เลย ขนาดใหญ่ต่อมาเมื่อเรากดยางลบเสร็จแล้วนะครับ เลือกตัวแรกนะครับ Eraser Tool มาปรับขนาดครับพอดีไหมกับขนาด เราลบอ่ะลองปรับแล้วลบไปได้ ตรงนี้ก็คือเราปรับเป็นแบบฟุ้งกระจายคือยางลบสามารถปรับได้แบบ ไม่ฟุ้งกระจาย เห็นไหมครับมันจะลบ มันจะเป็นขอบไม่สวยงามเอาแบบฟุ้งกระจายดีกว่าครับขอบจะสวยงาม เสร็จแล้วก็ให้เราทำการลบลงไปครับวิธีการลบก็คือคลิกลบเลย คลิกค้างไว้ก็ได้หรือว่าคลิกเป็นจุดจุดจุดแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าถ้าเรา อยากจะให้มันลบเนียนยิ่งขึ้นกด เราก็ต้องขยายภาพนี้ขึ้นให้มันใหญ่ ไม่ใช่ขยายภาพสิครับขยายพื้นที่การทำงานเนี่ย เห็นพื้นที่การทำงานของเราเป็นแค่หกสิบเจ็ดเอ้ย หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองเราจะขยายมัน ใหญ่ขึ้นขยายยังไง ใช้เครื่องมือนี้ก็ได้นะครับแว่นขยาย แล้วก็กดขยายเอาเลยก็ได้ หรือว่าวิธีลัด ก็คือกด ปุ่ม Alternate ในคีย์บอร์ดค้างไว้แล้วก็หมุนลูกกลิ้งขึ้น หมุนขึ้นหมุนขึ้นอ่าเห็นไหมครับง่ายก็อีกไม่ต้องไปกดเครื่องมือครับเสียเวลา เสร็จแล้วกดยางลบเหมือนเดิมครับทำการลบ เราสามารถกำหนดความกำหนดไซส์ของยางลบได้นะครับเช่นในส่วนที่พื้นที่เล็กๆส่วนเนี้ยเช่นตรงหูตัวเนี้ยเข้าไปไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าเราปรับใหญ่ เราก็ต้องลบ ที่เราปรับเมื่อกี้ลบให้มัน แล้วเราค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลังอีกครั้งหนึ่ง มาเนี่ยเป็นพื้นฐานในการตัดต่อรูปภาพนะครับ ตกแต่งสิครับ ลบออกไปนะครับ ส่วนที่ไม่ต้องการลบออกไป ลูกกลิ้งหมุนได้ ต่อมาเราอยากที่จะจับเลื่อนโดยไม่ต้องหมุนลูกกลิ้ง ที่ง่ายๆก็คือกดปุ่ม Space Bar ค้างไว้เป็นรูปมือก็จับเลื่อนลงมา อันนี้เลื่อนแค่พื้นที่การทำงานนะครับ ไม่มีผลอะไรกับรูปแน่นอน ลบออกไป สมมุติว่าพอเป็นที่น่าพอใจของเราแล้วนะครับ อันนี้มันยังไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ ลบออกหมดแล้วนะครับ ต่อมาไปดูพื้นที่เล็กๆน้อยๆที่เรายังติดอยู่เนี่ยครับ ส่วนตรงหูตรงนี้ครับ เราจะลบออกได้ยังไง ก็ต้องไปปรับไซส์มันเล็กลงถึงจะเข้าตรงหูได้ ก็จะเข้าไปลบตรงส่วนหูได้ เข้าไปลบได้แล้ว ก็ไปลบไปลบให้มันเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับ คือเราสามารถขยายให้มันใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ไปรีบๆหน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะมันเสร็จแล้วนะครับเท่านี้พอสมมุติว่ามันมันมันเนียนแล้วกันนะครับ ขยายกด Alternate ค้างไว้หมุนกลิ้งยก ให้มันมาขนาดที่พอจะเห็นได้พอดี จับย่อดึงลงนะครับ ใช้เครื่องมือ Move Tool จับมันย้ายจะเอาไปตรงไหน ต่อมานะครับเราจะไปหารูปภาพ วิว อะไรต่างๆนะครับ มาใส่เป็นพื้นหลังตรงนี้ของรูปภาพ วิธีการทำเหมือนเดิมเหมือนที่เราไปเปิดรูปภาพแรกขึ้นมานะครับ ไปที่ไฟล์ ที่ Open นะครับ แล้วไปเปิดหารูปภาพ ที่เราต้องการจะให้มันเป็นรูปพื้นหลัง รูปพื้นหลังนะครับ มีหรือเปล่าเนี่ย สมมุติว่า เอารูปไหนดีเนี่ยรูป รูปแบบไหนก็ได้นะครับให้เราเลือกมาเลย สมมติเอารูปนี้ครับ วิธีการเปิดก็เหมือนเดิม กดรูปภาพแล้วกด Open หรือว่าอยากจะเอาหลายๆรูป เราก็กด Ctrl ค้างไว้ ก็กดแบบนี้นะครับ กดแล้วกดเลือกรูป เลือกรูปแล้วกด Open ถ้าเราอยากได้ทีละเยอะไม่ต้องกดหลายครั้งนะครับ อันนี้รูปเดียวกดอันเดียวเลย แล้วกด Open นะครับ รูปจะมาอีกเป็นไฟล์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เราจะทำเอา เราจะไปเอารูปที่เราเปิดขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ มาใส่ในเนี้ย ใส่ได้ยังไง ที่การทำเหมือนเดิม จับมันลากเข้าไปใส่เลยครับ เอาออกมาก่อนจะได้เห็นภาพชัดๆ เอา Move Tool นะครับ จับมันลากเข้าไป แล้วก็ปล่อย อ่า ลากไปเสร็จแล้วตัวนี้ไม่ต้องการแล้ว ปล่อยเลย ภาพใหญ่ขึ้นไป กด Ctrl T หามุมภาพสิครับ นี่ครับ จะย่อลงให้มันแบบสมส่วน กดชิปค้างไว้ กดย่อลงมา อ้าว ได้มานี้แล้ว ถ้ามันเกินไปก็ไม่เป็นไรนะครับ เวลามันเซฟ มันจะตัดให้กับเท่าหน้ากระดาษของเราเลย หน้าเนี่ยหน้าหน้ากระดาษทั้งหมดเนี่ยครับ ก็คือขนาดที่เราขยายเมื่อกี้มันใหญ่เกินไปไม่เป็นไร มันมาแล้วนะครับ แต่ภาพเราหาย เอาหายไปไหนอะใครขโมยไป เอาไม่ใช่นะครับ มันอยู่นี่ เนี่ยครับ มันอยู่ในส่วนของ layer ก็คือถ้าเป็นภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามันอยู่ข้างบน สมมติว่ามันมีเยอะเป็นสิบ layer ครับ อะไรที่มันอยู่ข้างบนนะครับ มันก็จะมองเห็นก่อน มันก็จะทับอันข้างล่าง คือเราต้องทำการจับรูปภาพข้างล่างมาไว้ข้างบน หรือเอาข้างบนมาไว้ข้างล่าง อ้าว ก็เหมือนกันนะครับ แล้วแต่จับข้างล่างไว้ เอ้ย จับข้างบนไว้ข้างล่างดีกว่า กดคลิกมัน คลิกแบบนี้นะครับ คลิกมันค้างไว้ จับมันดึงลงมาไว้ข้างล่าง กดปุ๊บปล่อย อ้าว เห็นไหมครับ ภาพมาแล้ว ภาพมาแล้ว กดขยับภาพ อ้าว โอเค อ่า เสร็จแล้วนะครับ แต่งรูปมาใส่ได้แล้ว อ่า ต่อมาจะเอารูปมาใส่อีก เอารูปมาใส่อีก เอารูปมาใส่อีกนะครับ วิธีการทำเหมือนเดิมครับ ไปเปิดรูปภาพมาก่อน ถึงจะตัดมาใส่ได้ ไปที่ไฟล์ Open รูปภาพไหนดีครับ สมมุติว่าผมจะเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ ผมจะตัดเอาเฉพาะส่วนวงกลมตัวนี้ ผมก็กดแล้วก็กด Open มาเลย จะตัดเอาเฉพาะในส่วนนี้นะครับ เอาไปใส่ แค่ส่วนวงกลมตัวนี้พอ ใช้ตัวนี้ได้ไหม ใช้ตัวนี้ก็ได้ แต่มันมันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ ใช้ตัวเดิมดีกว่า Lasso Tool ครับเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับ เมื่อกี้เป็น Lasso Tool ตัวนี้นะครับ เป็น Polygonal Polygon ตัวนี้ก่อน เป็นแบบหยักบ้าง เมื่อกี้เราใช้วิธีการกดค้างไว้แล้วก็กดไปจะมาจุดเส้น แต่ทีนี้ เครื่องมือตัวนี้วิธีการใช้คือกด กดครั้งหนึ่งปุ๊บแล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็มากดอีกตรงที่มันจะเป็นเส้นโค้ง กดแล้วก็ปล่อยฮะเราสามารถอันนี้ก็คือปล่อยเมาส์แล้วนะครับเนี่ย อ่าแล้วก็กดที่โค้งที่นี้ที่โค้งมันก็คือต้องกดกดจิ้มเป็นจุดนะครับ จุดโค้ง กดจุดโค้งจุดโค้งนะครับ อ่ากด แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ อยากจะใช้แบบไหน ตัวนี้ feather นะครับ ผมกำหนดไว้แล้วเป็นสามก็คือในส่วนของตรงนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเรากดให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะงง อ่าเส้นต้องติดกันเหมือนเดิมครับ กดเลย ได้แล้วนะครับ เราจะเอาเฉพาะส่วนตรงนี้ไป เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู ถ้าเรากดไปเลยโดยไม่ใช้ Move Tool มันจะเป็นยังไงนะครับ ดึงไปเลย ไม่ไปให้นะครับ ไปเฉพาะเส้นสีเล็ก ต้องมากดใหม่ ต้องเอา Move Tool นะครับถ้างั้นไม่ไป ก็คือต้องดึงภาพใช้ Move Tool ในการดึงภาพไปนะครับ พร้อมแล้วกดตรงที่ select ไว้เลย แล้วก็ไปวางไว้ใน พื้นที่ที่เราต้องการ อันนี้ ใช้เสร็จแล้วไม่ต้องการปิดทิ้งไปเลยครับ ไม่ต้องเซฟด้วย มาแล้ว นะครับ ตัวนี้เช่นเราต้องการที่จะทำโปสเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งพวกไวนิลก็จะใช้หลักการแบบนี้นะครับ จะมีเพิ่มลูกเล่นเยอะขึ้นกว่านี้ ตัวนี้นะครับจะเอาไว้ตรงไหนดีครับ อ่าไว้ตรงนี้แล้วกัน ไว้ตรงนี้นะครับ แต่จะเอาไว้ข้างหลังภาพ เราก็มาดู layer ของมันนะครับ layer ภาพอยู่ layer นี้ อาจจะมีรูปปกด้วย layer ภาพ ถ้าเรากลัวเราจำ layer ไม่ได้ให้เราตั้งชื่อไว้เลย ตั้งชื่อไว้เลยว่า layer เนี้ยคืออะไร layer เนี้ยคืออะไร อันเนี้ยคือภาพ เราก็ ตั้ง layer ภาพไปเลยนะครับ อ่าสมมติเป็นภาพคนแล้วกัน เสร็จแล้วกด enter อันนี้เป็นภาพคนนะ อันนี้เป็นอะไรเราก็ตั้งไป เราจะเอาเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างหลังนะครับ วิธีการเหมือนเดิมครับ จับมัน จับอันนี้ไปไว้ข้างบนก็ได้นะ จับภาพคนไปไว้ข้างบนนะครับ อ่า ได้แล้ว มาแล้วสวยงาม หาตำแหน่งที่วางมันเหมาะสมหน่อย เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ ดูให้สวยแล้วกันนะครับ อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเรามาแต่งรูปคนดูดีสักนิดหนึ่งหน่อย อ่า เครื่องมือของ Photoshop นะครับ มีลูกเล่นก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ อ่า เราจะไปใช้เครื่องมือ ไปทำอะไรก่อน ไปเสริมดั้งก่อนดีกว่าครับ ไปที่ฟิลเตอร์ครับ กดที่รูปก่อนนะครับ กดที่ layer รูป ก็คือเราจะแต่งอะไรแล้วก็ไปกดที่ layer ตัวนั้นนะครับ ไปฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็ Liquify นะครับ กดเข้าไปเลย อ้าว ยังไม่มา อ้าว โหลดอยู่ อ้าว มาแล้วนะครับ เราจะเดี๋ยวขยายให้ภาพมันใหญ่ก็กดที่ zoom tool แว่นขยายตัวนี้ครับ กดขยายให้มันใหญ่ ขยายมันใหญ่แล้วจะได้ดูง่าย อ่า เนี่ย ใหญ่ละ ใช้เครื่องมือตัวแรกเลยเนี่ย อืม เครื่องมือตัวนี้ใช้ยังไง เดี๋ยวจะใช้ดูนะครับ จับลากครับ เพิ่มไซส์ก่อน ใหญ่เกินไป สิบหก แล้วกันนะครับ จับดึงดั้ง สูงยังครับ เริ่ม เริ่มมีดั้งขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้ว ตัวนี้นะครับก็คือจับ ดึงขึ้นหรือว่าจับดึงยุบลงนะครับ มันหลักการของมันก็คือจะดึงส่วน ส่วนอะไรก็แล้วแต่ ที่มันจะดึงขึ้นได้ ดึงยุบลงได้ ใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ ในการดึงแทน โอ้โหโบเลย กด คอนโทรล Z นะครับ กลับคืน หรือว่าจะใช้ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้จะเป็นขยายเลยนะครับ คือซูมจมูกขึ้นเลย มันจะเป็นเหมือนหมูเลยครับเนี่ย ขี้เหร่แล้วนะครับ ใช้ตัวนี้ดึงเอาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่แล้วกันนะครับเมื่อกี้เสียแล้ว ไปที่ฟิลเตอร์นะครับ Liquify แต่งอะไรก็ได้ ขอแต่งจมูกก่อนแล้วกัน แต่งจมูกก่อนแล้วกันนะครับ กดค้างไว้ดึงขึ้นเลย โด่งไป อ่าเนี่ยประมาณเนี้ยครับพอดี อย่าไปกดเยอะนะครับ ภาพมันจะเพี้ยน มันจะเหมือนเป็นการ์ตูนล้อเลียนมากกว่าแล้วครับ เอามาขยายตานิดนึงเนี่ย ใช้เครื่องมือตัวนี้ก็ได้นะครับ ในการขยายอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ขยายตาได้ หรือว่าท่านผู้หญิงหนึ่งที่อยากจะเสริมหน้าอก ใช้เครื่องมือตัวนี้ได้เลย เดี๋ยวจะเสริมหน้าอกให้ดู ปรับขนาดให้มันใหญ่ขึ้น แต่นี้พอไหม โอ้ใหญ่เกินไป โอ้ใหญ่เกินไป มานี้นะครับ สมมติว่าจะเพิ่มขนาดประมาณตัวนี้กดเพิ่มมาเลย โอ้โห ขึ้นมาแล้ว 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 นี่ครับ ประมาณนี้ อ่า ไม่ต้องไปเสียตังค์ทำนะครับ Photoshop ช่วยได้ อยากจะทำอะไรใส่ Big Eye ใส่ได้เหมือนกันครับ ทำให้ขาวขึ้น ไม่ต้องไปฉีดยาครับ ใช้ Photoshop ดีกว่าครับ อ่ะ แต่ภาพมันจะเป็นในลักษณะของการขยาย เราต้องใช้ให้พอดี ถ้าเราใช้เกินไปมันก็จะขี้เหร่นะครับ เอาเสร็จแล้วกดโอเคไปเลย อันนี้จะสอนใช้เครื่องมือพื้นฐานก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราอยากจะแต่งใส่ข้อความอะไรสักอย่างหนึ่งลงไป อ่า ตอนจำให้ดีนะครับ อันนี้มันมีทั้งหมด layer สาม layer สี่ layer กับ background แล้ว วิธีการใส่ข้อความกดที่ตัว T ตรงนี้ครับ กดเสร็จแล้วมากดใส่ในพื้นที่การทำงานเลย กดลงไปปุ๊บ มันจะทำการสร้าง layer อัตโนมัติให้ตรงนี้เลยครับ เห็นไหมครับ layer อัตโนมัติแล้ว แล้วก็พิมพ์ลงไป พิมพ์ชื่ออะไรก็ว่าไป วิธีการปรับขนาดรูปภาพเหมือนกับ Photoshop เอ้ยเหมือนกับ Word เลยครับ เนี่ยครับ ตัวหนาบาง อันนี้ฟอนต์จะฟอนต์แบบไหน เลือกเอาตามสบายเลยครับ แล้วก็ขนาดไซส์เราสังเกตเห็นว่ามันจะมีแค่เจ็ดสิบสอง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอก เราสามารถเพิ่มได้มากกว่านี้ก็คือพิมพ์เอา การง่ายๆเลยก็คือพิมพ์เอา เอาสักร้อยเก้าสิบ อ้าว ได้แล้ว ได้แล้วนะครับ อืม เอาเป็นภาษา มองไม่เห็น อ่า วิธีการที่เราจะจับมันเลื่อนลงมาได้โดยเราไม่ต้องใช้เครื่องมือ Move Tool นะครับ ของ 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 Text ตัวนี้นะครับ ก็คือต้องเอาเมาส์เลื่อนลงมาให้มันนี้ให้เป็นสัญลักษณ์ในการ Move Tool สัญลักษณ์แบบนี้ก็คือเราสามารถจะจับเลื่อนได้ แต่ถ้าแบบนี้เลื่อนไม่ได้นะครับ เนี่ย ต้องเป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็พิมพ์ลงไป เราจะพิมพ์ข้อความอะไรก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับ อันนี้จะพิมพ์แค่นี้ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้ว ไม่อยากได้สีเนี้ยขี้เหร่ทำไงอะ กดครอบดำเลยครับเหมือนกับ บวช ทุกอย่าง ในการจัดการตัวอักษร กดปุ๊บไปกดเลือกสีเลือกสีเลือกได้หลายที่นะครับตรงนี้ก็ได้ กดเลือก หรือว่าตรงนี้ก็ได้ หรือว่ามากดตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมครับแล้วแต่ เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาใส่เอฟเฟกต์กันมาเปลี่ยนเครื่องมือเป็น Move Tool ก่อนแล้วกัน จะใส่เอฟเฟกต์ตัวอักษรนะครับ จะทำให้มันมีฟุ้งอะไรขอบๆออกสักนิดนึง วิธีการใส่ก็คือต้องมากด สมมุติว่าเรากำลังทำงานอยู่เรากดไปที่อื่นอยู่เนาะ เราอยากจะใส่ข้อความ เห็นไหมครับตรงนี้ก็คือเราก็คือแสดงให้เห็นว่าเรากำลังอยู่ใน การทำงานของ layer นี้ เราจะ แก้ไข layer นี้ก็คือเราจะเพิ่มเอฟเฟกต์เข้าไปเราต้องมากดที่ layer ข้อความ สังเกตง่ายๆนะครับ layer ข้อความมีตัว T นำหน้า เนี่ย แล้วก็กดที่ เอฟ เอ็กซ์ ปุ่ม เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้แล้วกด Drop Shadow นะครับในการใส่เอฟเฟกต์เรากด Drop Shadow เสร็จแล้วมันก็จะมี อย่างอื่นเพิ่มเข้ามาด้วยทั้งหมดเลย แต่เราเลือกแค่ Drop Shadow ถ้าเราไม่เอาก็กดออกแล้วไปกดตัวอื่น เลือกตัวอื่นแบบนี้ก็ได้ไปเลือกตัวอื่นแบบนี้ก็ได้ แต่จะใช้ เป็น Drop Shadow ก่อนแล้วกัน สีครับสามารถเปลี่ยนได้ จะเป็นฟุ้งสีอะไรดีครับ สีส้มแล้วกันนะครับสีส้ม ตัวนี้ก็คือเงาให้ไปทางไหน อันนี้ ความฟุ้งนี่ขนาด ไม่สวยครับสีส้ม เปลี่ยนสีได้ตามนี้เลยที่ที่ที่ผมกดออกมาให้มันเห็นแบบนี้ก็เพื่อที่จะได้เห็นผลด้วยได้เลยเวลาเราเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะครับ อ่า สีอะไรดีอะ ออกเป็นแนวเหลืองก็ มาเสร็จแล้วกดโอเคลงไปอ่าเสร็จแล้วกดโอเคลงไปเลยครับ อ่าเสร็จแล้ว อ่าต่อมาครับเราจะมาสอนวิธี การ Copy รูปภาพ มีวิธีการ Copy ยังไงนะครับ ผมจะ Copy รูปภาพคนนี้นะครับมาอีกรูปภาพหนึ่ง ทำยังไงง่ายๆเลยก็คือคลิกที่ layer นั้นๆเลยที่ต้องการจะ Copy คลิกขวาครับ แล้วกด Duplicate Layer ครับ อ่า ก็จะได้ Layer ภาพคน Copy เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่ง กดโอเค อ่า ไม่เห็น เพราะว่ามัน Copy เสร็จมันจะขึ้นทับกันเลย อันนี้ Layer คนละ Layer นะครับ อันนี้อันแรกที่เรา Copy มา สามารถกดออกได้แบบนี้ อ้าว แยกร่างแล้ว วิธีการย่อเหมือนเดิม กด Ctrl T ครับ ย่อลง แล้วกด Enter ครับ อ่า ครับ วันนี้ก็ขอจบการใช้งาน Photoshop พื้นฐานเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวมาต่อกันวันหลังอีกครับ ครับ สวัสดีครับ